ก็มากินก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ ร้านแซ่บแหกโค้งครับบ้านนงบ่อครับในอำเภอยางตลาดครับ <coughs> ติดถนนนะครับ ในอำเภอยางตลาด บรรยากาศหน้าร้าน เปิดมาโดนไปเห็นเปิดมาอันนั้นนะ
ประมาณ2-3 เดือนเนี่ยจ้ะ
อ๋อครับอ๋อ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ว่ามีไก่มีอันนั้นบ่มีไก่มีเนื้อบ่หรือมีหมูไก่ก็หมู
ไก่กับหมูจ้ะ
มีไก่ก็หมูเนาะครับอ๋อ ผมเอาเส้นเล็กเส้นไอ้ผมเอาเส้นหมี่นะครับหมี่ขาว อันนี้ก็มี ร้านต่อขนตาทำเล็บด้วยฮะ ร้านผู้ใดเปิดครับเป็นร้านเฮ็ด พวกขนตาเฮ็ดเล็บ ร้านของน้องเองบ่
แม่นค่ะ
โอ้เปิดทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวนำ
ใช่
เบิ่งไก่ว่าตีนไก่ครับ อันนี้เน้นตีนไก่เนาะมันโค้งกันบ่
เป็นน่องกับตีนจ้ะปีก
โอ้ลองกับตีน
เลือด
ตอนนั้นเคยมากินนะเพียลอง <laughs> ก็ถ่ายลง YouTube ลองจะกินเบิ่งไงว่ารสชาติมันเป็นจังไดนะครับผมแบบ
ลองเบิ่งค่ะ
ครับ <laughs> เอาผมตั้งเลยครับเนี่ย
นั่งแต่
ไอ้ต้องตั้งพุ่นก็ได้ครับพุ่นครับตัวตั้ง ครับก๋วยเตี๋ยวไก่ใส่น่องไก่พร้อมนะ ตอนนั้นเคยมากินร้านเป็นยังเทียครับลองมากินมันสิแซ่บบ่ <laughs> มาแล้วปรุงเครื่องครับปรุงเครื่องมา ปรุงเครื่อง นี่ ซิมน้ำมึงก่อน ครับตอนแรกว่าท่านกล้าซิมก่อนนะครับยามนั้นเดี๋ยวเบิ่งลองรสชาติมันกันเป็นจังได ก่อนจะปรุงน้ำปลาใส่ ซิมเบิ่งน้ำก่อนครับ อ๋อน่องไก่ครับพี่ ยอดเลย อือหือ ใช้ได้ครับ แต่ก็
หรือว่านอนแต่เว้น
ออกรสหวานๆนิด
ไก่
ใส่น้ำปลาน้ำส้มสายชู นี่ครับตีนไก่ นี่สั่งเส้นหมี่ นี่ตีนไก่ ครับ โอ้อ่อนดีขนาดครับตีนไก่โคตรอ่อนเลย ต้มเปื่อยดีครับผม
สอง
ผมมาลองเบิ่ง
ตัวหนึ่งบ่ตายตัวหนึ่งตาย เพิ่นน่ะว่าเพิ่นห้องร้อยอันตัวละ50 บาทนี้ อันตัวหนึ่งโลตัวหนึ่งอัน หก มันเองมันเหมือนแต่มัน
ซื้อกินได้หลายร้านครับเนี่ย
โอโลสามโลสี่ 500แล้วมันร้อยหนึ่ง
เลือดไก่ น่องเลย <coughs> น่องเนี่ย ละลายในปากดีครับ โคตรอ่อนเลย น่องไก่ นี่มีตำบักหุ่งขายพร้อมนะครับ อ่อนแบบละลายในปากเลย น่องไก่